นี่ ใส่ไหม เสียบไปเลย
ลืมเก๋อ
จำแจ่ว แจ่วมะกอก คันมีข้าวเหนียวแห้งสิแซ่บ สบายดีทุกคนทักทายสบายดีทุกคนเด้อตอนนี้ดาวก็อยู่ที่เออทงไฮทงนาอยู่บ้านนี่แหละ ว่าตอนนี้กำลังสิไป อ่ากำลังสิไปงมป่าช่วยน้าสาวน้าสาวเพิ่นดูดหนอง กะ ออกมาแต่บ้านไกลเติบแล้วเนาะแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนออกมาแล้วมันแดดแฮงก็เลยมาถ่ายอยู่พี่เลย เป็นจั่งใดบรรยากาศ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ เขาเจ้าอั่นเขาเจ้า ดูดแล้วแต่เช้าพู้นแหละ แล้วก็ เขาเจ้าดูดแล้วแต่เช้าพู้นแต่ว่าดาวหาก็ออกมาสงสัยเขาเจ้างมสิแล้วไปแล้วนี่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปเลยเนาะ โอ้ได้ข้ามขัว ได้ข้ามขัวแล้วทุกคน <laughs> เขาสิรอดหรือบ่ อุ๊ยอ่าดินลมซ้ำ ถือทางอยู่บ่นี่ หรือหรือเข้ามาผิดทาง เป็นเงียบๆนะทุกคน อันนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้านอนเฝ้า นอนเฝ้ากะหลายคืนเติบ เพื่อย่านคนมาลัก โอ้ย เขาเจ้า อ่ะ กินข้าวเช้าหรือกินข้าวเที่ยงเนี่ยนะเคย ข้าวเช้า ได้ประมาณจักโลแล้วนะสาว
ยังบ่ทันได้ติดได้แต้มบ่ทันรู้จัก
อ๋อ
อ้าวถ่ายเบิ่งแหน่มีแต่ปลานี่แหละนี่ขี้ตมพอก
มีแต่ปลาสลิดแม่นบ่
อืม
อืม เฮาว่าสิมาลงงมก็แล้วแหละงมแล้วแหละ <laughs> มันเบิดแล้ว
ทันได้แล้วทันได้แล้ว
<laughs> มันเบิดแล้ว
ลงโลด ลงโลดลงโลด
เขาเจ้ากระดูดมันบ่หนองอยู่เทิงนี่
ดูดให้ได้เขาดูดน้ำใส่กลางนา
โอ้ เออ
ดูดน้ำใส่กลางนา
คันเฮาฮู้ว่าเจ้าสิโดดนี่เฮามาแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
พังกว่า
ห่าน
ก็ว่าเด็กน้อยเว้าอยู่ เขาว่าว่าเขาจะดูดวันชุกเขาจะดูดวันชุก เขามาแต่ว่านี่ปูน
เออ
ดูวันเสาร์
ปลามันขี้ไล่ได้มึงเนี่ย
นี่จะวันอาทิตย์แล้ว
มีแต่ตัวงามๆเนาะมันแท้ได้นี่
แม่แดงนี่แหละกับน้ำมันแข็ง
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะทุกคนปลาสลิด ปลาสลิดเลยเหรอ
เออ
มันใช่ได้ปะ อืมตัวนี้แห้งใหญ่ เพิ่นว่าปลา ปลาคอ ปลาคอแหละบ่ได้หลายปานใดมีแต่ปลาดุกกับอัน ปลาดุกกับ ปลาเข็ง
ไร ปลาเด้อปลาสลิด
เออ
ปลาปลาเข็งก็บ่ได้
ว่าไปเรื่อยๆ
ปลาเข็งก็บ่ได้ ปลาสลิดนี่แหละได้หลายนี่ จับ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 
เอ้า นี่เขาเก็บคนเดียวได้ถุงได้กับกระสอบหนึ่งอะ <laughs> เก็บคนเดียวเพิ่นว่า
ออกไปหนู
เออนะ <laughs> เขาเจ้าบ่ฮู้นำเนาะ
ไปเปิดอันกับถังพู้นนะให้เขาเจ้าเบิ่ง
เออเอาเด้ไปเบิ่งไปเบิ่งกระหังให้เขาเจ้าเบิ่ง
ปลาดุก ผ้าแล้วผ้าผมเป็น นี่ปลาคอเอ้ย
มันบ่ได้ปากค่ะ
มันบ่ปากบ่
หัวแล้วปลาหูหู
นี่ ปลาตัวนี้ฮู้ขนาดมันบ่ปากบ่เว้าเลยนะ
ปลาจรวด
เออ มันคือปลาปลาบู่บ่บ่แม่น ปลา
ปลาคอกับปลาบูผสมพันธุ์กันนะมา
บ่เพราะว่าคันปลาขอหัวมันก็ปูแล้วอะ
ปลาคอแล้ว
แม่นบ่
แล้วคอคอแหลมหัวแหลม
นี่นั่น
เออ
ปลาคอหัวแหลม
โยอีแม่พาเว้าเนาะเห็นหัวปูปูแล้วปลาอันนั้นโลดแล้วอะปลา
ปลาบูตัวมันสิสั่นกว่านี้
ปิดไว้รถ
พี่บอก กดปุ่มเก่าติ
กดปุ่มเก่า เฮามาเฮามาถึงตอนกินก็เลย กินเลยเนาะเพราะว่ามาเขาเจ้าพอดี เพิ่น
มันแห้ง
งมแล้วบ่แล้วเนาะเออพอดีแห้งมันหยังแล้วบ่แล้ว
มีแต่มาจีโลดบาด
แน่ มีแต่มาจีเลย นี่ ใส่ไม้ เสียบไปเลย
ลืมเก๋อ
อันนี้ก็ใส่ลายเข้มลายเนาะ <laughs> ใส่ลายเข้มลายใส่หน่อยก็เข้มหน่อย
มาว่าใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ ใส่แล้วเนาะสำเนียงสิสุกอยู่บ่วะ
มึงบอก
เดี๋ยวเราสิเอาปลาเค็งอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออตัวมันใหญ่
คือบ่อันปลาสลิดวะ
เนาะปลาสลิดโอ้
ปลาสลิดก็ได้นะ
ผู้ป้าจะรีดอยู่กระสอบมันเด้อ
ปลาสลิดอยู่ทางปลาคอกับอยู่ทางปลาดุกก็มี
นี่ เอาจักตัววะสองเนาะ บ่ฮู้ว่าปลาอันนี้อยู่ทางฝั่งไทยเขาเจ้าเอิ้นปลาหยัง แต่ว่าบ้านเราเอิ้นปลาสลิด
คือกันหั้นแหล้ว
บ่คือขนาดปลา
ปลาเค็งยังเอิ้นปลาหมอเฮ้ย
เออ ขนาดปลาเค็งเขาเจ้าเอิ้นปลาหมอ
คือปลาสลิดเขาเจ้าเอิ้นคือกัน จักว่าใด
แล้วก็ ปลาข่อหั้นเขาเจ้าเอิ้นปลาช่อนแล้วเนาะน้าสาว
อืม
ปลาดุกละเอิ้นคือกันปลาดุก
คันว่าปลาช่อนบ้านเราเอิ้นปลาบ่วงเดะ
<laughs> ผักนี่เลยคือตำตัวนี้ก็เสียบบ่เพราะว่า
เด้ผ้านี่
เด็ดละเอิ้นครับครับครับโอ้ข้างเข่งฮะ
สาธิตการผ่าไม้
บ่ทรงสิรอดเนาะ
ปิ้งบ่
เต้นข้ามเลย นี่
ยุดลงหลุมเห็นบอก
<laughs> ปิ้งแบบบ่ล้าง บ่เป็นหยังเรากินเนื้อปลา
บ่ได้กินหนังมัน
เออบ่ได้กินหนังเรากินเนื้อ
กินเกล็ดมัน หนังมันแซ่บกว่า
แอะจักคนสะนอนเฝ้าเมื่อคืนนี้
สี
สี่คนห้าคน
นี่เด้ตอก
หยุดก่อนก็ได้บ่ตอกบ่มีนะทุกคนใส่เป็นเครือเลย นี่
โยอยู่ป่า
อยู่ป่า อยู่ป่าอยู่ดง เราต้องใส่แต่ของป่า มัดไปเลย อืม <laughs> ดิ้น เป็นตาอยู่บ่เด้
โอ้คือเอาหลายแท้วะ
เอ้า มันจั่งเค็มเนาะ
หาบ่อนเสียบดีดีเด้อ
อืม บ่รอดแท้ๆเรียบร้อยถ่าแต่มันสุกแล้วก็กินเนาะตอนนี้ก็ปิ้งปลาสุกแล้วนะทุกคน นี่ ปิ้งน้อยหนึ่งเพราะว่าคนอื่นเขาเจ้าบ่
โอ้ยปิ้งกระดำกระดำแท้ปลาโอ้ย
<laughs> เผาเฮาเผาเฮาบ่ได้ปิ้ง
เออปิ้ง
<laughs> เออ คนอื่นเขาเจ้ากินแล้วเนาะก็เลยปิ้งน้อยเดียว
เราบ่กินปลาดิบหังแต่กระทายลงไล่สดเลยมันสำบาย
<laughs> ข้าวติ๊บบักใหญ่เบิดเลยเนาะ <laughs> สำพอเขาเจ้าเอิ้นเขาเจ้ากินข้าวเขาเจ้าจั่งบ่กินนำเพราะว่าข้าวเบิดแล้ว นี่
เขาเบิดแต่คืนนี่
ว่าโอ้ยกู
เข้ากับบรรยากาศเลย
กูบ่กินเด้อนะมึงนี่
ฮะ
ดำก็ดำแท้ปลาเขาก็ว่า <laughs> เราก็ไล่สด
โอ้ย อะอันนี้ อันนี้ปลาเผาเนาะมันก็ดำเป็นเรื่องปกติ อืม
อ้าวกูว่ากูขังถึกมันยังแดดมาพี่อยู่นอนี่
แดดมันอ่อยอะ
ขังทุกคนแห่หัวละ
อืมแบบดำ
ไปตามไปตามมา มันกระดูด
มาเลยทุกคนมากินปลา
ต่อ อยู่หน้าเขา
ดูดน้ำใส่เขาพอ
เนี่ย กินอยู่คันซะ โอ้แนมแบบอาฆาตเลยนะ
เราไปกินอยู่น้ำพุ่นเห็ดร้อยลองลองลองหมุนบัด
<laughs> ว่าอยู่ว่าสิลงไปกินอยู่น้ำอยู่
หมุนติ้ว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 ในน้ำแนบขี้ตมพ่อ
<laughs> มันมันปลาปลาใหม่
จักแต่นั่นเนี่ยตัวนั้นน่ะตัวนี้ก็คอน่ะ
แซ่บนะทุกคน
เฮ็ดจั่งใดก็ยังคือเก่าอยู่เลย
นอนแดดมัน
นานมาก
เขาเจ้าว่านอนตากแดดมันได้วิตามินเด้
<coughs> บ่เว้าแหละ
วิตามินดำ
บ้านเฮานี่เนาะคู่หนักเที่ยง
มาแล้วนี่ด้านล่าง
จำแจ่วนำเนาะ
นะ
ด้านล่างปั๊มในล่างนั่นแหละเลย มันแห้งแล้วแกไปเอาไปใส่ห่มไว้
เนี่ย แจ่วมะกอกคันมีข้าวเหนียวแฮ่งสิแซ่บ
อันนี้ติวเข้าก็ได้
หมด
หือ
อ้าดูเขาเลยนี่เนาะโอ้ยหลาย
โอ้ ขอบใจ
บ่ได้เห็นเขาบ่อี
ฮึ <laughs>
อ้ ดโธ่
เออเขาคิดว่าติ๊บนั่นมันเบิดแล้วมันก็เบิดหั่นน่ะ
โอ้ย
เด็ดคือ
เอาอีหลีบ่ได้เห็นอีหลี
ท่านเขาเอามกหนูออกมาบัดนี้
ฮะ
เอาเออมาเด้อมกหนูเด้อนี่ อันนี้
<laughs> ในใจในใจ
หน้ามกหนูในซอกฮะ
อืมตัวนี้ล่าสุด
ในซอกบ่จักฮอดซอก
ในแขนศอกมึงนี่มกหนูนั่น
บ่จักฮอดซอกบาดนี้ เป็นหูจักแต่หัวเข่า
ในใจว่า
หาตาเนี่ย
ฮะ
โอ้ยมึงจับจี้ใส่ตาคนก่อน
ไงเองคนเด้อ
นี่บ่ เออ เออ อันนี้มกหนู
มีเลย
โตแล้วแหละ หามไปนี่แล้ว หามดัง
โอ้
ทั้งตัวรถไฟเบิดเมื่อจะหามเมื่อพี่วะ
จังหวะ
หามอยู่พี่เอารถไถมาใส่
เอาหนามีแตะกี่ตมบ่ยะ ฮะ
ทำเดียว
น้ำกินร่าง
เออให้กระปุก
เรื่องนั้นนะ <laughs> รอบแตก กำลังเสร็จ
เอาบ่ดาวงูแล้วไปถ่ายลงป้อมแหละ
อืม
ปิ้งงูเด้อสินี่นี่เขากำลังปิ้ง
บ่
อืม
จักหน่อยเขาสิบ่มักผู้สาวกินงู
แมวก็ยังมาเนาะ
นี่มา
อ่ะ
นี่ยังไม่ซักเลย
แซ่บนะทุกคน
เพราะตัดขาเดินไปนี่เดี๋ยวฮ้อนยามเราจะมาซักตัวเนาะ
ศาสตร์ยังเมื่อสอเนาะสูเนาะโอ้ย สอน้ำฉีดวัคซีนอย่างนี้
จาม
โอ้ยมือข่อยไปฉีดอยู่บ้านนาวแห้งคักก็ เบิดมือ
แซ่บ
หกโมงมาเทือน
เข้ามา
ไปแต่เช้าก็ได้ซักตอนแรก
ไม่เดินแล้วก็หลงมาโทรถามเรา
ลืมจังหวะ
เป็นข้าวมาหรือว่ามื้อเช้านี่นะ
เข้าตายห้าไปเว้นสวายเลยมีข้าว มาแต่เด็กคือหมู่ใครกันบ่
โอ้ยก็เพื่ออะไรเพื่อแล้วไว้หันไว้นี่
ว่าหยังเกลือเป็ดเอางัวปล่อยงัวเอางัวออก
ตื่นไปที่ที่
นั่นแหละกูว่ากูจะยาคนบ่บ่ยาเออบ่ยามาโลดนะคือหน้ากูบ่มา
เดี๋ยวนี้ก็รู้
ตื่นเข้ามาเป็นแล้วตื่นหักแต่เองดีกอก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 
ทุกวันจะจับได้
มันลูกว่าผักหนูนี่แหละ
นะ
มาขึ้นมาปุ๊บ
มันปลานี่มัน ปลาตัวนี้มันกว่าอืมปลาข่อ
บ่ ปลาดุกบ่
<laughs> บ่ปลา
ปลาสลิดกางเกง
ปลาสลิด
ตอนนี้
ใน
ก็น้าสาวก็เอาปลาเมือแล้วเนาะทุกคนแล้วก็ น้องๆหลานๆแต่ละคนก็เมือหมดแล้วเนาะ เขาเจ้าขี่รถมาส่วนดาวแม่นย่างมาก็เลยต้องได้ย่างเมือสำหรับมื้อนี้ดาวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจและก็ฝากกดติดตามให้ดาวนำเด้อ บ๊ายบาย